สถานการณ์ไม่ดีแล้ว เสี่ยวชือเป็นยังไงบ้างเหรอลูก เนื่องจากมีสารพิษสะสมอยู่ในเส้นเอ็นจำนวนมาก การที่กำจัดมันออกมาก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะนะครับ พี่ชายเสี่ยวฉือ ครั้งต่อไปหวานหวานจะอ่อนโยนให้มากกว่านี้นะ พี่จะได้ไม่เจ็บยังไงล่ะ ฉันไม่เจ็บหรอกนะ แต่ว่าหวานหวานตอนนี้เธอทับขาฉันอยู่นะ เออ ลืมตัวไปเลยนะ นี่เสี่ยวชือ ขาของลูกหายดีแล้วอย่างนั้นเหรอ อืม ตอนนี้ไม่ค่อยเจ็บแล้วหรอกครับ ว้าหวานหวานสุดยอดมากจริงเลยนะ มันวิเศษมากๆเลยล่ะ แค่ครึ่งชั่วโมงก็หายดีได้ขนาดนี้แล้ว ยังไงก็อย่าลืมให้ยาด้วยนะ พี่ชายเสี่ยวฉือคะ เดี๋ยวหนูจะมาบ้านของพี่ในทุกๆวัน แล้วหวานหวานจะไม่แน่ใจว่าพี่จะสามารถหายได้ภายใน3 เดือน อืม ฉันจะช่วยเธอทำการบ้านทุกวันเลยนะ เออ ความจริงแล้วเรื่องนั้นน่ะไม่จำเป็นหรอกนะคะ พี่นะแค่ดูแลการบาดเจ็บของพี่ก็พอแล้ว นี่คือใบสั่งยานะครับ กินวันละครั้งก่อนอาหารเช้า และอีกครั้งหลังอาหารเย็นนะครับ อืม ขอบคุณครับ เอาล่ะหวานหวานถึงเวลาที่พวกเราต้องกลับบ้านกันแล้วนะ ค่ะ เออ คือว่า หวานหวานตอนที่กลับไปแล้วนะ อย่าลืมวาดยันต์ให้ศิษย์พี่ด้วยนะสุยอี้ไปผู้ชายคนนั้นน่ะ ต้องการมากๆเลยล่ะนะ หลับสนิท วันที่สองพ่อคะ ว้าวว้าววันนี้พ่อแต่งตัวหล่อมากเลยนะเนี่ย พ่อเนอะหล่อที่สุดในโลกเลยใช่หรือเปล่าเหรอ เออ ไม่ใช่หรอกนะคะ พี่ชายเสี่ยวฉือต่างหากที่หล่อมากที่สุดนะกว่าจะถึงวันตรุษจีนแล้วเจ้าพวกเด็กพวกนั้นก็ไม่ได้กลับบ้านมา2-3 ปีแล้วนั่นเนี่ย ว่าแต่ว่าหวานหวานชอบพี่ชายหรือเปล่านะ แน่นอนสิคะหวานหวานนะชอบพี่ชายที่สุดเลยล่ะค่ะ เออแปลกจังเลยทำไมในใจถึงรู้สึกแบบนี้ หวานหวานเป็นหรือเปล่า ลูกมีอะไรบางอย่างที่ไม่สบายอย่างนั้นเหรอ ไม่มีหรอกนะคะ แต่ว่าทำไมถึงได้รู้สึกร่างกายไม่สบายแบบนี้กันล่ะ